สมาชิก ทั้ง กลุ่มเด็กนักเรียนนานาชาติจากประเทศจีนนะและพี่เลี้ยง ซึ่งถือเป็นกิจกรรมภาคซัมเมอร์แคมป์ ของสมาคมที่ เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ ส่งเสริม การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะครับ
是我们泰国的一个小明星，很出名，他很多电视
สำหรับวันนี้นะครับ กลุ่มนักเรียน อายุอยู่ระหว่าง 9 ถึง 13 ปีจากประเทศจีน ที่มาร่วมในกิจกรรมซัมเมอร์แคมป์นะก็ มีจำนวนประมาณ 20 คนนะครับเฉพาะนักเรียนนะรวมทั้งพี่เลี้ยงก็ตกอยู่ที่ประมาณ 30 กว่าคน ตอนนี้อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะ ที่อยู่ตรงนี้คือส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งจะทยอย ออกมาจากเครื่องบินเรื่อยๆ ได้ไหม น่ารักทุกคนเลย so lovely everybody.
ท่านนายกสมาคมครับ
สวัสดีค่ะท่านประธานคะ
รู้สึกยังไงบ้างฮะกับการมา
ลูกๆยังออกมาไม่หมดนะคะกำลังตรวจด่านเข้าเมืองจากทางด่านของทาง
ตม.
ตม.ซึ่งอยู่ในกระบวนการที่กำลังทยอยออกมานะคะตอนนี้เราเริ่มมอบพวงมาลัยในการต้อนรับนะคะลูกๆในประเทศจีนที่เข้ามา ถึงสนามบินสุวรรณภูมิของเราแล้วก็ทุกคนใส่เสื้อสีอมรินทร์เรดนะคะน่ารักสดใสรวมถึง teacher ก็สวยแล้วก็เก่งมากด้วยนะคะ อยากให้ทุกท่านติดตามนะคะว่าสมาคมAPLITAของเราตอนนี้นะคะ มี การต้อนรับนะคะ ลูกๆนักเรียนนะคะในระดับอายุประมาณ 9 ไม่เกิน 15 ปีนะคะที่จะเข้ามาทำกิจกรรมนานาชาติในประเทศไทยโดยที่การต้อนรับของเรานะคะ วันนี้เราจะมีการต้อนรับถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็จะมีการทานข้าวเย็นกันที่ โรงแรมชั้นหนึ่งที่เรา reservation ไว้ก่อนล่วงหน้าแล้ว แล้วก็พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เย็นเราจะมีการล่องเรือนะคะล่องเรือริมแม่น้ำเจ้าพระยาพร้อมดินเนอร์อาหารเย็นนะคะในหลายๆรายการที่มีความสนุกสนานและประทับใจอยากให้ทุกท่านได้ติดตามนะคะว่าสมาคมการค้าการจัดการโลจิสติกส์อุตสาหกรรมเอเชียแปซิฟิกนะคะหรือเราเรียกย่อๆว่า APLITA นะคะทำกิจกรรมอะไรให้ประชาชนได้สนุกสนานกับเรานะคะนี่คือบรรยากาศการต้อนรับนะคะลูกๆจากประเทศจีนที่เข้าสู่ประเทศไทยในขณะนี้แล้วก็อยากจะบอกว่าผู้แทนประจำ ผู้แทนของสมาคมของเรานะคะประจำประเทศจีนก็ได้เข้ามาถึงประเทศไทยของเราแล้วเดี๋ยวเราจะได้เจอหน้าหล่อๆของท่านอีกสักครู่หนึ่งนะคะท่านติงเฉินฟางคะขออนุญาตกลับเรียนเชิญนิดนึงค่ะเรากำลังถ่ายทอดสดให้ประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ได้ เห็นบรรยากาศในการต้อนรับลูกๆเราจากประเทศจีนอยากให้ท่านติงเฉินฟางนะคะในฐานะที่ปรึกษาพิเศษผู้แทนสมาคม
ครับ
ประจำประเทศจีนที่คุมทั้งประเทศจีนทั้งหมดในนามสมาคมโลกของเราอยากให้ท่านกล่าวต้อนรับลูกๆเป็นภาษาจีนจาก สนามบินสุวรรณภูมิณตอนนี้ด้วยค่ะท่านเชิญค่ะ
欢迎各位小朋友来到泰国，欢迎大家来参加世界非遗青少年活动成果展。
ค่ะเยี่ยมมากค่ะขอเป็นภาคภาษาไทยในการต้อนรับเข้าสู่ประเทศไทยอย่างเป็นทางการอีกสักครู่ลูกๆเราจะทยอยกันออกมาจากในด่านของการตรวจตม.เข้าเมืองนะคะท่านค่ะ
ครับครับผม
ต้อนรับประเทศไทยในภาคภาษาไทยด้วยค่ะท่านค่ะ
ครับ ครับ โอเค
ค่ะ
ยินดีต้อนรับที่ตึกจีนนักเรียนจีนเข้าร่วมกิจกรรมของมรดกโลกที่ไม่สามารถจับต้องได้ การแลกเปลี่ยนนักศึกษาไทยจีน อย่างถึงสนามบินสุวรรณภูมินะครับ
เยี่ยมมากค่ะแล้วก็ หลังจากจีนที่เราได้มีการทำกิจกรรมระหว่างประเทศนะคะ เราจะมีการ ดินเนอร์ตอนเย็นกับล่องเรือ ทานข้าวเย็นในริมแม่น้ำเจ้าพระยาจะเป็นวันไหนคะท่านคะเพื่อให้ลูกๆได้มีความสนใจ
ครับ คือวันนี้เราก็มี กิจกรรมปาร์ตี้ใช่ไหมครับอยู่ที่ร้านอาหารมาโคเราก็มีVIP
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พิเศษอยู่ที่ข้างในก็เป็นมีคาราโอเกะร้านก็สามารถจัดกิจกรรมก็การร้องเพลงเล่นเป็ดว่าเป็นเช่น
เยี่ยมมากเยี่ยมมากค่ะ
นักเรียนจีนอาจจะร้องเพลงจีนมีการแสดงแล้วทางไทยเราใช่ไหมก็มีการแสดงมีดนตรีใช่ไหมครับมีกีตาร์ด้วยครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะเล่นกีตาร์ร่วมกันใช่ค่ะเยี่ยมมาก
แล้วก็เป็นอยู่บนเรือก็คือวันพรุ่งนี้ช่วงเย็นนะครับ
ค่ะ ช่วงเย็นนะคะพรุ่งนี้จะมีการล่องเรือริมแม่น้ำเจ้าพระยาพร้อมดินเนอร์เย็น
อ่า ใช่ครับผม
เราก็จะได้ชมลูกๆชาวไทยเล่นกีฬา ดนตรีให้กับลูกๆชาวจีนได้ รับ ฟังเสียงไพเราะไพเราะจากประเทศไทยและน้องๆจากประเทศจีนจะได้ร่วมร้องเพลงด้วย
ครับครับผม
นะคะ แล้วก็สำคัญที่สุดคือการมาครั้งนี้เราจะมีการจัดงานที่โรงเรียนสวนกุหลาบนะคะพระตำหนักสวนกุหลาบในพระบรมมหาราชวัง
ครับ
ในวันที่ 15 เช้า 8:30 น.
ครับครับ
ซึ่งกิจกรรมของเราเนี่ยจะเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมจีนเนี่ยเอาอะไรบ้างคะท่านจากจีนเข้ามาฝากในประเทศไทยและให้คนไทยเราได้ซึมซับของวัฒนธรรมจีนนะคะคะ
ครับเพราะว่าเป็นตอนนี้ที่มาที่จัดกิจกรรมที่โรงเรียนสวนกุหลาบใช่ไหมมีเกี่ยวกับวัฒนธรรมที่หนักๆตัวเป็นเช่นเกี่ยวกับการแสดงงิ้วแล้ว
ค่ะ
เช่นงิ้วว่าเป็นเสฉวนนะครับ
ค่ะ
มีเด็กจีนที่ปัญญาที่ใช้เป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะ
แล้วก็ปัญญาว่าเป็นความเป็นมาของงิ้ววิธีการเล่นการแสดงที่ทำ
ค่ะ
PowerPoint ที่ให้แล้วก็มี เด็กจีนด้วยมี การแสดงว่าเป็นงิ้ว音乐ก็ให้รู้จักว่าเป็นงิ้วเป็นโบราณมีความเป็นมาประมาณก็400-500
ค่ะ
ปีแล้วนะครับ
เยี่ยมมากค่ะ
แล้วคือว่าเป็นมีเกี่ยวกับการแสดงที่ เล่นว่าเป็นผู้การจีนของเด็กจีนก็มีสอนเด็กไทยว่าเป็นที่ใช้ผู้การจีนที่ เขียนอักษรจีนด้วยนะครับแล้วก็มีที่ตัดกระต่ายนะครับที่เป็นประเพณีว่าเรียกว่าเป็นมรดกโลกที่ไม่สามารถจับต้องได้ของระดับโลกด้วยนะครับ
เยี่ยมมากค่ะนี่คือ เบื้องหลังในความสำเร็จของ จากทางประเทศจีนมาสู่แผ่นดินไทยของเราแล้วก็อยากให้ลูกๆได้รับความประทับใจมากที่สุดในเรื่องของการมาเยี่ยมประเทศไทยในระยะเวลา7 วัน
ครับ
ที่เขาได้เข้ามา พักผ่อนในประเทศไทยและหลังจากที่เราเสร็จภารกิจของโรงเรียนของพระตำหนักสวนกุหลาบในพระบรมมหาราชวังแล้วตอนเย็นเราจะมีการเดินทางนะคะ
ครับ ไปเชียงใหม่
บินตรงสู่ จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นจังหวัดอันดับหนึ่งของประเทศไทยของเราที่
ครับ
ทุกคนมีความใฝ่ฝันว่า เชียงใหม่เรามีความสวยงามเหลือเกิน เรามีวัฒนธรรมล้านนาที่รอต้อนรับอยู่น้องๆนะคะ ที่เตรียมลำสวยๆนะคะ3โรงเรียนนะคะของเชียงใหม่รอต้อนรับคณะเพื่อนจากประเทศจีนอยู่ท่านคะในการที่เราเข้าเยี่ยมนะคะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในครั้งนี้
ครับผม
จีนเราได้เตรียมการแสดงอะไรพิเศษมาฝากประชาชนชาวเชียงใหม่ภาคเหนือทั้งหมดรวมของผู้ประกอบการทั้งหมดที่เข้ามาพบเราด้วยค่ะท่านคะเชิญค่ะ
ครับผม ครับเพราะเป็นเมืองเชียงใหม่ก็เป็นเมืองสถานโบราณเยอะที่สุดของประเทศไทยแล้วก็มีประเพณีมีเรียกว่าเป็นวัฒนธรรมมาไม่ต่ำกว่า1,000
ค่ะ
ปีนะครับเพื่อซึ่งทางนี้ก็เป็นของทริปนี้ทำไมที่เลือกเชียงใหม่ก็เป็นนี้เป็นเหตุผลอย่างหนึ่งเรื่องที่สองว่าเป็นทางเชียงใหม่ก็เป็นมีศิลปะวัฒนธรรมเริ่มล้านนาเช่นพอเป็นสถานที่ก่อสร้างต่างๆครับพวกวัดเจดีย์ทางเช่นทางนี้ก็เป็นทางจีนที่เข้ามาเขาก็มีเตรียมความพร้อมที่เข้ามาว่าเป็นเขาจะมาแลกเปลี่ยนว่าเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมด้วยเช่นอย่างเช่นว่าเป็นศิลปะเรื่องการก่อสร้างใช่ไหมว่าเป็นเขาก็มีสถานที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่หลายจุดครับผม ที่เข้าร่วมกิจกรรมมาบรรยายแนะนำว่าเป็นวัฒนธรรมของจีนด้วย แล้วก็เป็นทางในมอเชียงใหม่ทางอาจารย์ก็มีปัญญาเรื่องศิลปะของล้านนาวัฒนธรรมด้วยครับผมให้ทางเด็กไทยกับเด็กจีนที่รู้เรื่อง
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก นี่ความรู้นะคะเป็นความรู้ที่ลูกๆชาวจีนและลูกๆชาวไทยจะได้รับความรู้ไปพร้อมกัน
ครับ
ณมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะและทั้งนี้ทั้งนั้น
ครับครับผม
teacher มาพอดีค่ะอยากจะให้ท่านฟังสัมภาษณ์ teacher ที่มาจากประเทศจีนว่าการมาครั้งนี้เขามีความคาดหวังอะไรจากการท่องเที่ยวในระยะเวลา 7 วัน จากการต้อนรับของสมาคม APLITA พร้อมคณะของเราค่ะท่านคะ
ครับเยอะโอเค
เดี๋ยวเชิญ teacher ของชาวจีนเข้ามาให้สัมภาษณ์กับทางชาวโลกนิดหนึ่งนะคะ
ครับครับผม
เพราะฉะนั้น
好，那我们那个
你好你好teacher yes
做个采访啊。啊，我说中文也可以。
啊，可以可以。
这次来到那个泰国举办这个非遗这个活动，你对泰国这边有什么样的一个期待呢？ <laughs> 这次活动。
嗯，非常希望我们的小朋友能够在这边有所收获，有所成长，能够感受泰国的文化，享受当地的文化，然后也自己跟大家分享一下我们的中国文化。希望泰国的小朋友喜欢，也希望我们的小朋友能够喜欢上泰国。
โอเคเมื่อกี้อาจารย์ที่กล่าวว่าเป็นเขาเข้ามางานที่ ทางนี้ก็เป็นเพื่อมาการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างไทยจีนเขาก็อยากให้ทางนักเรียนไทยเข้ามารู้เรียนว่าเป็นวัฒนธรรมไทยมาส่งเสริมวัฒนธรรมการท่องเที่ยวของไทยด้วยแล้วก็อยากให้ทางว่าเป็น นักศึกษาไทยนักเรียนไทยที่รู้ว่าเป็นวัฒนธรรมจีนด้วยแล้วก็ให้อยากให้องค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกันกับวัฒนธรรมจีนด้วยไม่ใช่เราดูที่ ทีวีไม่ใช่อ่านที่หลังสือพอเป็นทาง นักเรียนจีนเขาก็มีเตรียมวัฒนธรรมหลายอย่างก็มาแลกเปลี่ยนแล้วก็ให้พอมีกิจกรรมที่สร้างภาพได้นะครับ
เยี่ยมมากค่ะ谢谢你 my teacher Thank you so much. Thank you so much for coming. Thank you so much ค่ะ
ขอสามคนนะครับสาม
ค่ะโค้ชมาค่ะ
ครับขอบคุณครับ นะครับ
Thank you, thank you so much. Thank you so much.
ผม
นอกจากนี้นะคะ นอกเหนือจากการมาของอาจารย์นะคะ teacher ชาวจีน แล้วก็รวมถึงลูกๆของชาวจีนที่เข้ามาสู่ประเทศไทยณสนามบินสุวรรณภูมิ เรายังมีทูตวัฒนธรรม ของสมาคมAPLITAนะคะ กับเพื่อนๆของเขาซึ่งวันนี้นะคะ นายกสมาคมจะต้องสัมภาษณ์และออกสื่อเพื่อที่จะเขาเตรียมความพร้อมอะไรนะคะ ที่จะเข้ามาต้อนรับเพื่อนๆในประเทศไทยนะคะ ขออนุญาตเชิญน้องมิกิวริยากิจพรจิรพักษ์ เนื่องจากเป็นทูตของสมาคมโลกพร้อมกับเพื่อนๆค่ะ เชิญค่ะตบมือต้อนรับน้องมิกิกับเพื่อนๆด้วยค่ะมาแล้วมาค่ะลูกฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะคะ มีคนเล็กด้วย ขออนุญาตนิดนึงค่ะ น้องมิกิคะน้องมิกิจะต้องแนะนำเพื่อนที่มาด้วยว่าชื่ออะไรอย่างไรแบบไหนนะคะ ให้ประชาชนชาวไทยและชาวต่างประเทศได้รู้ว่าการทำหน้าที่ยุวทูตนะคะ ของสมาคมโลก น้องมิกิได้เตรียมการแสดงอะไรต้อนรับเพื่อนๆบ้างคะวันนี้จะมีการ sing a song นะคะ ในรีสอร์ทที่ริมน้ำต่างๆ เพื่อนๆอาจจะต้องเล่นกีตาร์นะคะคู่กันให้สนุกสนาน น้องมิกิทักทายชาวไทยและชาวต่างประเทศ พร้อมเพื่อนแล้วก็ได้แนะนำว่าเตรียมการแสดงอะไรให้กับเพื่อนๆชาวโลกได้รับรู้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องมิกินะคะวริยากิจพรจีราพักษ์ค่ะ เป็นผู้วัฒนธรรมของสมาคม APLITA นะคะสำหรับในการต้อนรับเพื่อนๆนะคะ น้องมิกินะคะก็ได้เตรียมโชว์ไว้ สองอย่างด้วยกันค่ะก็คือโชว์ร้องเพลงกับโชว์รำไทยนะคะ ส่วนเพื่อนของหนูนะคะได้เตรียมโชว์เล่นกีตาร์นะคะคู่กับร้องเพลงกับหนูค่ะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนนะคะรอติดตามใน part ต่อๆไปนะคะว่าในแต่ละวันที่เพื่อนๆมาเนี่ยจะได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ
เยี่ยมมากค่ะ อีกคนนึงนะคะ ลูกบอกชื่อนามสกุลให้กับประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ เพื่อนๆในประเทศไทย ดูเราอยู่ตอนนี้นะคะ ลูกว่าเราเตรียมการแสดงอะไรมาต้อนรับเพื่อนๆชาวจีนบ้างคะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อนิยานะ
ดังๆนะลูก
ชื่อเล่นชื่อกวินนะคะตอนนี้เตรียมการแสดงเป็นเล่นกีตาร์กับ มิกกี้มาไว้ค่ะ ให้เพื่อนๆชาวไทยแล้วก็เพื่อนต่างชาติได้ดูค่ะ
เยี่ยมมากค่ะ จะเป็นการแสดงของน้องกวินนะคะ กวินจะเป็นผู้เล่นกีตาร์พี่มิกิเขาจะเป็นคนร้องเพลง เพราะฉะนั้นการแสดงของตัวแทนของทางสมาคม จะมีความหลากหลายทำให้เพื่อนๆได้รับการสนุกสนาน แล้วก็สุดท้ายนะคะ คนเล็กนะคะ น้องโมจิซึ่งเมื่อวานได้มีโอกาสเข้าไปถวายพระพรยัง สำนักพระราชวังกับคุณแม่นะคะ น้องโมจิแจ้งชื่อนามสกุลอย่างเป็นทางการก่อนสิคะ
หนูชื่อเด็กหญิงสุภาพรค่ะ นะคะหนูเรียนรำไทยกับพี่มิกกี้ค่ะ
ค่ะ ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
แล้วก็ ชื่อเล่นชื่อน้องโมจิค่ะ อายุ7 ขวบแล้วหนูเรียนทุกอย่างการเรียนรำไทยจีนเบียร์ของประเทศจีนได้เลยค่ะ
เยี่ยมมาก ค่ะ ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตน้องโมจิร้องเพลง อิสลามให้เพื่อนๆชาวโลกได้รู้หน่อยไหมคะว่า
ไม่เอาจีนดีกว่า
เอาจีนก่อนนะคะ ขอจีนก่อนค่ะเชิญค่ะ
เอาเพลงแมวไหม
ได้เลยค่ะ ขอเพลงจีนก่อนนะคะ
ช้าง
ตามด้วยค่ะ
เ上包着你的小猫猫，喵喵喵，这个大屁。
โอเคค่ะ
ค่ะเยี่ยมมากค่ะตบมือให้น้องโมจิด้วยค่ะ นี่เป็นการที่บรรยากาศโดยรวมนะคะ ที่เรารอต้อนรับเพื่อนๆจากประเทศจีน ซึ่งกำลังตรวจในระเบียบของการตม.เข้าเมืองอยู่นะคะทยอยออกมาทีละคนสองคนนะคะ เรารอต้อนรับอย่างเป็นทางการอีกสักครู่หนึ่งค่ะ วันนี้สมาคมการค้าการจัดการโลจิสติกส์อุตสาหกรรมเอเชียแปซิฟิกเราจะเจอกันอีกกลุ่มหน้านะคะ วันนี้เราทั้งหมดขอบคุณและสวัสดีค่ะ
老师，我听不懂他在说什么。